สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพี่นี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เปิดตัวเลยแล้วกันนะคะ รุนแรงมากๆนะคะ damage แบบรุนแรงมากๆค่ะทุกคน Snow Girl ค่ะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ELLE FACE ค่ะ ELLE FACE ก็คือ E double L แล้วก็ตัว E นะคะ เพื่อนๆเคยเห็นนิตยสาร Elle กันไหมคะ หรือเคยเห็นบนทีวีที่เป็นการเดินแบบแคทวอล์กของ Elle ไหมคะ ตัวนี้นะคะให้ผลลัพธ์แบบ ELLE FACE คือระดับนางแบบเฉิดฉายขนาดนั้นเลยนะคะ ตัวนี้มีสารสกัดพิเศษ 3 ชนิดนะคะ เรียกว่าเป็นตัว high-end ของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ ว่าเป็นสารสกัดจากสนฝรั่งเศสนะคะ คาเวียร์ค่ะ แล้วก็น้ำมันเม็ดองุ่น วันนี้เราจะมารู้จักตัวนี้กันค่ะ ดูหน้าซองก่อนเลยนะคะ Snow Girl Whitening and Anti-Aging Serum ELLE FACE X Snow Girl Whitening and Anti-Aging Serum นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มเนื้อบางเบาทรงคุณค่าจากสนของฝรั่งเศสค่ะ พร้อมทั้งคาเวียร์นะคะ แล้วก็น้ำมันเมล็ดองุ่น ช่วยปรนนิบัติผิวให้ผิวดูกระชับอ่อนเยาว์นะคะ เผยผิวเปล่งปลั่งเจิดจรัสดูมีชีวิตชีวา ผสมวิตามิน B ด้วยนะคะ แล้วก็มีสารสกัดมากมายเลยที่เข้มข้นมากๆ และช่วยดูแลผิวให้ผิวหน้าหมองคล้ำดีขึ้นนะคะ จุดด่างดำดีขึ้นรวมถึงฝ้าแดดสะสมก็ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะมาในปริมาณ 8 กรัมค่ะ ราคานะคะ 29 บาทเท่านั้นเองนะคะนี่ซื้อจากศูนย์รวมเครื่องสำอางนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวิธีใช้เพิ่มเติมนะคะ วิธีใช้นะคะ แล้วก็วันหมดอายุค่ะ ในเรื่องของราคานะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องตรวจสอบจากจุดจำหน่ายนะคะ แต่ละที่อาจจะราคาไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้นี่ได้มาในราคา 29 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบเนื้อกันนะคะ เขาบอกว่าฝาเนี่ยเป็นฝาที่ให้เอียงแบบนี้แล้วมันจะหักออกมาได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องบิดหมุนให้เจ็บมือเลยจริงๆด้วยนะคะ โอเค เนื้อเซรั่มเป็นยังไงนะ เป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆใสๆเลยค่ะ จะเห็นกันไหมเอ่ย แบบนี้ละกันนะคะ เนื้อเซรั่มของเขานะคะ มีความอยู่ตัวแล้วก็คงทนนะคะสำหรับคนที่แพ้น้ำหอมนะคะ ตัวนี้มีน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำหอมสไตล์ผู้หญิงผู้หญิงเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือหลังจากที่เราเกลี่ยแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวแล้วเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้เลยนะคะ ผิวจะไม่มีความมันหรือเหนียวเหนอะหนะค้างบนผิวเลยนะคะ แต่ว่าจะให้ความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ผิวจะนุ่มๆเนียนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลองลงบนใบหน้ากันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นนะคะในเรื่องของเพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะรอยจุดด่างดำเนี่ยดูดีขึ้นนะคะ รวมถึงฝ้าสะสมด้วยค่ะ รวมถึงคนที่มีใบหน้าที่หมองคล้ำนะคะ ผิวไม่กระชับอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือสามารถจะใช้ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้วยสารสกัดหลักจริงๆของเขาอะค่ะ มี 3 อย่างที่เน้นๆนะคะ นั่นก็คือสนฝรั่งเศส คาเวียร์นะคะ แล้วก็น้ำมันเม็ดองุ่นนั่นเองค่ะ ทาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คือมันเกลี่ยค่อนข้างง่ายนะ ง่ายเลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้างง่ายนะคะ คือเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็แป๊บเดียวอะค่ะ เขาจะซึมเข้าสู่ผิวเลย ซึ่งนี้ก็จะพูดหลายๆ ครั้งเลยว่าแป๊บเดียวจะซึมเข้าสู่ผิวนะ ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่าหลายๆ บริษัทนะคะที่ทำออกมาเนี่ย เขาก็น่าจะรู้แหละว่าคนไทยไม่ชอบอะไรเหนียวๆหนืดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาออกครีมหรือว่าเซรั่มอะไรมาเนี่ยนะคะ เขาจะทำแบบที่มันซึมซาบเร็วนะคะ แล้วก็แห้งแล้วก็ไม่ค่อยเหนียวเหนอะหนะนะคะ รวมถึงตัวนี้เองนี่ก็จะไม่เลือกอะไรที่ มันเหนียวเหนอะหนะเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนไม่ชอบครีมหรือว่าเซรั่มอะไรที่มันเหนียวเหนอะหนะด้วยเนาะเนี่ยค่ะแป๊บเดียวคือเข้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะนี่คิดว่าเหมาะเลยสำหรับใครที่ไม่ชอบทาอะไรเหนียวเหนียวหน้านะคะ ตัวนี้ผู้ชายก็ใช้ได้แต่ว่ากลิ่นมันอาจจะเป็นกลิ่นผู้หญิงนิดนึงนะคะ เป็นน้ำหอมของผู้หญิง แต่ข้อดีของมันก็คืออย่างที่บอกว่ามันแห้งไปเลยนะคะ แล้วก็มันซึมเข้าสู่ผิวดี แล้วก็ให้ความนุ่มชุ่มชื่นผิวด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะนี่ซื้อจากศูนย์รวมเครื่องสำอางนะคะมันนี้ไม่แน่ใจว่าในเซเว่นมีไหมนะคะ แต่วันนี้ไม่เคยเห็นนะ ตัวนี้มาในปริมาณ 8 กรัมนะคะ ราคา 29 บาทเท่านั้นเอง เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อสมราคานะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าน่าจะเหมาะกับจริตตัวเองนะคะ อยากจะลองก็ลองซื้อหากันได้นะคะ ราคาไม่รุนแรง 29 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ต้องการหาเซรั่มนะคะ ที่มีส่วนผสมที่แตกต่างออกไปจากที่เคยใช้กันอยู่นะคะ แล้วก็เป็นของ Snow Girl ซึ่งเขาโด่งดังในเรื่องของเซรั่มบำรุงผิวหน้าอยู่แล้วด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวออกใหม่ล่าสุดจาก Snow Girl กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมกดติดตามนะคะ ถ้าอยากจะดูทันทีหลังจากที่นี้อัพวิดีโอก็คือกดกระดิ่งไว้นะคะ หลังจากอัพปุ๊บเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนทันทีเลยค่ะ และถ้ามีข้อสงสัยอะไรที่นี้สามารถตอบได้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย